โอเคครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่ผมได้ประกาศให้ทุกคนได้ทราบนะครับ ว่าผมเริ่มมีอาการเจ็บคอมาตั้งแต่วันพุธนะครับที่ผ่านมา ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นแค่อาการเจ็บคอธรรมดา นอนพักผ่อนเดี๋ยวก็หายนะครับ ปรากฏว่าวันต่อมานะครับผมนอนป่วยซมเลยนะครับ ไข้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอมาถึงวันนี้นะครับก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าเสียงของผมนะครับยังไม่กลับมาเป็นปกตินะครับ ถ้าใครที่ได้ฟังอยู่ตอนนี้ก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าเสียงมันแปลกออกไปเยอะเลยนะครับ ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลอยู่นั่นเองนะครับ ก็เลยไม่สามารถพากย์มังงะมันลงได้นั่นเองนะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาตัวเปล่านะครับ ซึ่งในขณะที่ว่างๆเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าเรามาอัปเดต status ของมังงะแต่ละเรื่องกันดีกว่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามังงะแต่ละเรื่องที่ผมจะมาประกาศในวันนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ผมประกาศไปแล้วหลายรอบมากแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคนถามไถ่กันเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ถ้าทำคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจนี่ผมก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วนะครับ ซึ่งมังงะโดยส่วนใหญ่ที่ผมเลิกแปลไปเนี่ยก็ด้วยเหตุผลทางด้านลิขสิทธิ์เป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมเลิกทำมังงะในแต่ละเรื่องไปเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่เหตุผลนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคือมังงะเรื่องนั้นเป็นมังงะญี่ปุ่นหรือมังงะเกาหลี อย่างที่สองนะครับ มังงะเรื่องนั้นได้รับการซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่สามเหตุผลข้อนี้นะครับนับได้ว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำตามใจตัวเองเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเหตุผลที่สามนั้นก็คือ ผมไม่อยากทำมังงะเรื่องนี้ต่อแล้วนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่สนุกอีกต่อไปแล้วนะครับ และถ้าให้ผมทำต่อนะครับ มันก็อาจจะทำให้ผลงานเนี่ยออกมาไม่ดีนะครับ แล้วก็ไม่สนุกเหมือนที่เคยทำนั่นเองนะครับ ย้อนมาดูที่เหตุผลแรกนะครับ ว่าทำไมพอเป็นมังงะญี่ปุ่นกับมังงะเกาหลีแล้วผมถึงไม่ทำนะครับ เหตุผลหลักๆเลยก็คือทั้งมังงะญี่ปุ่นและมังงะเกาหลีเนี่ยมีลิขสิทธิ์ที่แรงมากนะครับ ถามว่าผมอยากทำไหมผมอยากทำมากเลยนะครับ ทั้งๆที่ผมชอบอ่านมังงะญี่ปุ่นมากเลยนะครับ แล้วก็อยากจะทำมันมากซะด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ทั้งนี้นะครับก็เพื่อความปลอดภัยของช่องด้วยนะครับ ถามว่าช่องนี้เคยทำไหมนะครับ เรียกได้ว่าช่องของผมเนี่ยก็สามารถแจ้งเกิดมาได้ด้วยมังงะญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเหตุที่ไม่ได้ทำแล้วนะครับ ก็เพราะว่าครั้งหนึ่งนะครับช่องนี้เคยเกือบโดนปิดไปนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์ของมังงะญี่ปุ่นเนี่ยเขาฟ้องร้องมานะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นความเมตตาของเขานะครับ ที่เขายื่นใบเหลืองมาให้แค่สองใบนะครับ ถ้าเขายื่นมาสามใบเนี่ยช่องนี้ก็คงหายไปนานแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ ผมก็ได้ตัดสินใจที่ว่าจะไม่ยุ่งกับมังงะญี่ปุ่นแล้วก็มังงะเกาหลีอีกแล้วนะครับ ถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้นะครับ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงนะครับ อย่างหลายหลายคนนะครับก็เสนอเรื่อง Solo Leveling มานะครับ บอกว่าถ้าผมทำแล้วเนี่ยมันจะต้อง epic มันจะต้องสนุกมากแน่นอนนะครับ ผมก็บอกได้เลยนะครับว่า Solo Leveling เนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกมากเรื่องนึงนะครับ แต่ผมไม่สามารถทำได้จริงๆนะครับ เพราะถ้าหลายคนที่ติดตามมังงะเรื่องนี้นะครับจากหลายๆช่องนะครับก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่ามีช่องที่ทำมังงะเรื่องนี้หลายช่องนะครับหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าลิขสิทธิ์ของเขาแรงจริงๆนะครับดังนั้นแล้วเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อการที่ผมจะได้อยู่กับทุกคนนานๆแล้วเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะทำมังงะจีนนั่นเองนะครับทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยอีกว่าอ้าวพี่แล้วมังงะจีนมันไม่มีลิขสิทธิ์หรือไงก็ตอบตรงนี้เลยนะครับว่ามีแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออธิบายเรื่องลิขสิทธิ์สักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับ สมมุติว่าผมเป็นคนวาดรูปน้องแมวน้องหมาขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับจากกระดาษผมเลยก็ได้ไม่จำเป็นต้องจากบนคอมหรือจากที่ไหนนะครับถามว่าผมจะต้องเอารูปนั้นไปจดลิขสิทธิ์ก่อนไหมผมถึงจะมีสิทธิ์ในรูปวาดรูปนั้นนะครับคำตอบก็คือไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าตั้งแต่ผมวาดน้องแมวน้องหมาตัวนั้นขึ้นมานะครับภาพภาพนั้นก็ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของผมโดยถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการที่ผมทำมังงะจีนก็ไม่ได้แปลว่าผมไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ใครนะครับ ผมยังละเมิดลิขสิทธิ์เขาอยู่นะครับตอนนี้แต่ว่าผมพยายามจะทำให้ช่องของผมเนี่ยเป็นเสมือนคนที่นำมังงะจากต่างประเทศมาแปลไทยให้ทุกคนได้อ่านกันนั่นเองนะครับทีนี้หลายคนก็ถามว่าอ้าวแล้วพวกเพจมังงะที่นำมังงะมาแปลไทยล่ะไม่ผิดกฎหมายหรอ ก็ต้องบอกว่าผิดแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีสิทธิ์ในลิขสิทธิ์ของมังงะเรื่องนั้นเช่นกันนะครับเพียงแต่ว่าในวงการแปลมังงะเนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่นะครับอย่างแรกเลยก็คือการแปลมังงะให้ทุกคนได้อ่านก่อนที่จะมีสำนักพิมพ์ซื้อเข้ามาเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าเป็นการนำมังงะเรื่องนั้นๆมาเผยแพร่นะครับในขณะที่ทางสำนักพิมพ์เนี่ยเขายังไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาเลยด้วยซ้ำนะครับหรือบางทีนะครับสำนักพิมพ์บางสำนักพิมพ์ก็ยังต้องรอดูกระแสจากพวกเพจแปลมังงะพวกนี้เลยด้วยซ้ำนะครับว่ากระแสเป็นยังไงนะครับเขาถึงจะซื้อลิขสิทธิ์มานั่นเองนะครับเรียกได้ว่าในวงการนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะละเมิดลิขสิทธิ์แต่มันก็ยังมีข้อดีอยู่ถูกไหม ซึ่งผมว่าผมมองเห็นอยู่สองปัจจัยหลักด้วยกันนะครับว่าทำไมวงการแปลมังงะมันถึงอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับมันเป็นการเผยแพร่มังงะรูปแบบหนึ่งนะครับให้คนได้อ่านก่อนใครนะครับก่อนที่ลิขสิทธิ์จะเข้าไทยด้วยซ้ำนะครับสองคือเมื่อเวลาที่มีลิขสิทธิ์เข้ามาในไทยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้แปลเขาก็จะหยุดแปลโดยทันทีนะครับเพื่อเป็นการให้เกียรตินะครับแก่ผู้ที่ซื้อลิขสิทธิ์เข้ามานะครับเพราะว่าผู้ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับย่อมมีสิทธิ์มีเสียงมากกว่าใครนะครับ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมวงการแปลมังงะมันถึงยังอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับอันนี้ที่ผมคิดเองนะจริงๆมันอาจจะมีปัจจัยอื่นก็เป็นได้นะครับพอฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดมันก็จะกลับมาที่ช่องของผมนั่นเองนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้ถูกลิขสิทธิ์แบบถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมพยายามจะทำให้การอ่านมังงะในช่องของผมเนี่ยมันเป็นมาตรฐานเดียวกันกับวงการแปลมังงะนั่นเองนะครับ เพราะว่าการที่ผมจะได้ทำมังงะเรื่องนึงเนี่ยผมก็พยายามตรวจดูอย่างละเอียดนะครับแล้วก็พยายามทำให้มันถูกต้องมากที่สุดนะครับ โอเคครับหลังจากที่พูดเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์แล้วก็เรื่องอะไรต่างๆนานามายาวนานซะเหลือเกินนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะได้อัปเดต status ของมังงะในแต่ละเรื่องกันแล้วนะครับ มาที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ เรื่อง หนึ่งร้อย สิ่งที่อยากจะทำก่อนจะกลายเป็นซอมบี้นะครับ มังงะเรื่องนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับ ว่าเป็นมังงะญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตั้งแต่ที่ช่องของผมโดนใบเหลืองไปนะครับ ผมก็เลยเลิกทำไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มังงะเรื่องนี้นะครับ ก็น่าจะมีลิขสิทธิ์ในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากดูหรือว่าอยากติดตามมังงะเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถไปอุดหนุนเจ้าของลิขสิทธิ์แท้กันได้นะครับ เรื่องต่อมาครับ เรื่องท่านผู้นำไปต่างโลกนะครับ เช่นเดียวกันครับ มังงะเรื่องนี้เป็นมังงะญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นไม่ทำนะครับ เรื่องต่อมาครับ เทพเย้ยยุทธจักรนะครับ มังงะเรื่องนี้เป็นมังงะจีนนะครับ แต่ว่าถูกซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาในไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็เลยต้องจำใจตัดจบไปนะครับ บอกได้เลยว่าเรื่องนี้นี่โคตรสนุกนะครับผม ซึ่งผมเองก็ไม่ได้อยากเลิกทำหรอกนะครับ แต่ว่าก็เพื่ออุดมการณ์นะครับ แล้วก็เพื่อให้วงการนี้มันไปต่อได้นะครับ ก็เลยจำใจจะต้องตัดจบนั่นเองนะครับ เรื่องต่อมานะครับ หมอหัตถ์เทวะนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าผมมีเหตุผลอยู่สามข้อนะครับ ข้อแรกคือมังงะเรื่องนั้นเป็นมังงะญี่ปุ่น ข้อที่สองคือมังงะเรื่องนั้นมี แอล ซี แล้ว ข้อที่สามคือผมขี้เกียจทำ ซึ่งหมอหัตถ์เทวะนี่ก็เป็นหนึ่งในข้อที่สามนั่นเองนะครับ เหตุผลก็คือผมไม่ได้รู้สึกสนุกกับเรื่องนี้แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำต่อนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ เรื่องเทพแห่งสงครามนะครับ เรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายคนทักท้วงแล้วก็สอบถามกันเข้ามาด้วยความหัวร้อนกันมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวนะครับว่าพี่ไอ้เอ้ยทำไมไม่ทำไอ้กูรออยู่นานแล้วตกลงเป็นอะไรทำไมชอบทิ้งมังงะ เรื่องนี้ก็คงต้องตอบได้สามข้อนะครับ อย่างแรกเลยคือผมไม่รู้สึกว่ามันสนุกอีกต่อไปแล้วนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยมาแบบแปลกๆนะครับ ไม่ปะติดปะต่อกัน นึกจะข้ามบทไปนู่นก็ไปนู่นเลย นึกจะข้ามบทมานี่ก็มานี่เลย แถมเนื้อเรื่องก็ไม่มีความสมเหตุสมผลนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบด้วยแหละเนาะ เหตุผลข้อที่สองก็คือ มังงะเรื่องนี้นะครับ ผู้แปลเขาไม่ได้นำมาลงเว็บต่อแล้วนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไม ผมก็เลยไม่ได้ทำต่อนะครับ แล้วก็เหตุผลข้อสุดท้ายนะครับ น้องๆที่เข้ามาทักท้วงเรื่องนี้เนี่ย ทักท้วงกันเข้ามาด้วยความหัวร้อนแล้วก็หยาบคายนะครับ ดังนั้นก็เลยทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิด แล้วก็เลยไม่ทำต่อแล้วละกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมอยากให้ทุกคนใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ลองฟังเหตุผลที่ผมได้อธิบายที่ต้นคลิปบ้างสักครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าผมอธิบายอะไรไปแล้วก็ไม่ฟังนะครับ กดข้ามไปแล้วก็สุดท้ายแล้วพอผมตัดจบแล้วก็มานั่งงงว่าทำไมผมถึงเลิกทำ ทำไมผมถึงเทมังงะเรื่องนี้อีกแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าการที่เราจะเถียงใครหรือว่าด่าใครได้เนี่ย ผมว่าเราควรจะต้องฟังให้เข้าใจก่อนนะครับ แล้วถึงค่อยเถียงนั่นเองนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นี่เหมือนมาระบายอารมณ์เลยเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหยาบคายไปบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะพูดยาวไปบ้างนะครับ แต่ว่ามันก็อัดอั้นตันใจอะเนาะ เราก็พยายามอธิบายมาหลายคลิปแล้ว แต่ว่าก็ ยังมีคนทักท้วงแล้วก็สงสัยแล้วก็ถามมาตลอดอยู่เสมอนะครับ ในส่วนของการที่จะได้กลับมาทำมังงะเร็วๆนี้ไหมนะครับ ก็ผมก็พยายามรักษาตัวให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เป็นไปได้ผมก็อยากทำมังงะลงให้ทันวันจันทร์นะครับ ก็ฝากทุกคนอวยพรให้กับเส้นเสียงของผมด้วยนะครับ ว่าให้เส้นเสียงกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรงไว้นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ดีกันนะครับ ว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ